รายงานผลการตรวจสอบโรคไข้หวัดในโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปาง หลังมีนักเรียนป่วยเพิ่มขึ้นใน1สัปดาห์กว่า 60 คน พบเป็นแค่หวัดตามฤดูกาลเท่านั้น เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2556 นายแพทย์สิริชัย ภัทรานุธาภรณ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปาง เปิดเผยถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคไข้หวัดในพื้นที่ว่า หลังพบการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดในโรงเรียนเอกชนขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ในตัวเมืองเทศบาลนครลำปาง เมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมีเด็กนักเรียนทั้งระดับชั้นอนุบาล 3 และระดับชั้นป.3 ป่วยเป็นจำนวนมาก จากเริ่มแรกป่วยเพียงแค่2คน จากนั้นก็เกิดแพร่เชื้อติดต่อกัน ทำให้เด็กป่วยเพิ่มขึ้นใน1สัปดาห์กว่า 60 คน ทำให้ทางโรงเรียนต้องประกาศปิดชั้นเรียน เพื่อเป็นการตัดวงจรการแพร่ระบาดของโรค ล่าสุดรายงานผลตรวจได้ส่งมายังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปางแล้ว พบว่าเป็นเพียงไข้หวัดตามฤดูกาลเท่านั้น อย่างไรก็ตาม สถานการณ์การแพร่ระบาดได้กลับสู่ภาวะปกติแล้ว แต่ตนยังสั่งกำชับให้โรงเรียนเอกชนดังกล่าว ตรวจเด็กทุกวัน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดกลับมาอีก ส่วนโรงเรียนอื่นๆนั้น ทั้งในเขตตัวเมืองลำปางและตามรอบนอกทั้ง 13 อำเภอ ยังไม่พบการแพร่เชื้อระบาดเหมือนกับโรงเรียนเอกชนแห่งนี้ ดังนั้นจึงมีเพียงโรงเรียนแห่งนี้เพียงโรงเรียนเดียว ที่มีการแพร่เชื้อโรคหวัดระบาดมากที่สุด อย่างไรก็ตาม คาดว่าหากผ่านช่วงหนาวเย็นจัดนี้ไป โรคไข้หวัดจะลดลง และไม่เป็นปัญหาการแพร่ระบาดอีก ซึ่งสาเหตุเกิดจากการแพร่ระบาดในช่วงนี้ เพราะสภาพอากาศที่หนาวเย็นจัด เชื้อหวัดจะแพร่เชื้อได้เป็นอย่างดีและอย่างรวดเร็ว